อันนี้ก็คือ ก็ขออานิสงส์อันนี้ให้สุขภาพแข็งแรงนะฮะ พี่น้องครับอันนี้ก็คือบรรยากาศก่อนงานนะครับของเช้าวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับนี่เราเตรียมสถานที่ไว้ให้ครับ เพื่อรองรับชุมชนที่จะมาร่วมงาน เผา คุณตากล้วยในวันนี้นะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศ ที่เราเตรียมไว้ให้นะครับพี่น้อง ทุกอย่างค่อนข้างโอเคครับอันนี้เราก็เตรียมอาสนะสงฆ์ไว้ ต้อนรับไว้เป็นที่นั่งของพระสงฆ์นะครับ นี่ครับพี่น้องเราพยายามทำบรรยากาศให้มันเหมือนงานจริงมากที่สุดเราจะได้รู้ว่าเราขาดตกบกพร่องอะไรครับพี่น้อง
ช่วย นำไปด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็น
เพราะ โดยเฉพาะชาวบ้านน่ะอย่าให้เขา ตายบ่อยนะ หันมาบอก
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของเช้าวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ
ไปซื้อมาให้ใหม่เลยแม่กางเกง
<laughs>
แล้วเสื้อ
วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับพี่น้องครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับเราได้ นิมนต์พระคุณเจ้าจำนวน 9 รูปนะครับมาเริ่มงานที่จะ เผาศพตากล้วยเนาะตากล้วยที่เรา จะนำร่องไม่ใช่นำร่องครับเป็นการทดลองใช้เมรุนะครับ ก็
ไม่เป็นไรคุณเพราะสีเหลืองเนี่ยไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ก็คณะกรรมการกำลังจุดธูป ที่จะมอบให้กับทุกคนได้มีส่วนร่วมในงานนี้นะครับก็ทุกคนก็มานั่งรอ ทุกคนสงสารตากล้วยครับไม่มีญาติครับ มาด้วย ความสงสารวันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์กบครับมาเป็นพิธีกรฝ่ายลงเอาศพลงโลงให้นะครับท่านก็จะ พาทำกิจกรรมแล้วก็ได้ลุงจันเนาะลุงจันก็คนเก่าคนแก่ครับพี่น้องครับนี่ครับ งาน วันนี้สะท้อนอะไรครับพี่น้องสะท้อนให้เห็นว่า คนไม่มีญาติพี่น้องนั้นคนจะน้อยครับ ไม่มีญาติพี่น้องก็เหมือนตะกล้วยนี่ครับพี่น้อง นับคนได้เลยครับเนี่ยครับ นับคนได้ คือนี่คือไม่มีลูกหลานเนาะเรามากันด้วยความ สงสารเนาะแล้วก็ต้องขอบคุณตะกล้วยนะครับที่จะ ดลบันดาลให้พวกเราเนี่ยมีชีวิตยืนยาวอยู่รอดปลอดภัยไปตามกาลเวลาโดย ไม่เจ็บไม่เป็น นะไม่ทุกข์ยาก ก็ ขออนุโมทนาทุกคนด้วยครับที่มาร่วมงานในวันนี้ บุญกุศลที่ เรามาทำให้ตะกล้วยเนี่ย
การจะไปจับแน่นเนี่ย
น่าจะทำให้พวกเรา อยู่ดีมีสุขครับพี่น้องครับ
ยาก
ขออนุโมทนาบุญด้วย ตอนนี้ก็
ต่อใจเย็นๆอย่าใจร้อนใจรุ่น
ผู้กำกับ พี่น้องครับมีส่วนร่วมในกันครับเพราะว่าอันนี้เป็นการ เหมือนกับเปิดเมนเลยนะครับเนี่ย เปิดเมนให้ตะกล้วยเรา
จริงๆเขาจะ
โอเคครับ นี่ฮะ
8 ปีนี้เดินได้ไปได้มาได้
โปรดิวเซอร์งานนี้คือใครรู้ไหมครับ ท่านอาจารย์กบ นะครับท่านทำทุกอย่างครับเนี่ยฮะ ไอเดียท่านบรรเจิดเหลือเกิน หามาหมดครับ แล้วบอกให้ฟังนะครับเมนหลังนี้ถ้าไม่มีอาจารย์กบไม่มีการเริ่มต้นครับผมบอกไว้เลย
เนี่ย
คนที่เริ่มต้นคือคนนี้ครับ
รู้เนี่ยนะ
โอเคนะครับ
เอาข้างหลังก็ได้แต่เลิก ในวันนี้ก็ให้ตะกล้วย นามสกุลยืนยง ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งหลาย เคราะห์ทั้งหลาย นพเคราะห์ทั้งหลาย เวรภัยทั้งหลาย โรคภัยทั้งหลาย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค ได้เอาทุกโศก ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ชาวตลาดบ้านกลาง อย่าเจ็บอย่าจน อย่าป่วยอย่าไข้ ให้แข็งแรงอยู่ดี ให้ตากล้วยนี้ เป็นตัวตายตัวแทน ขอฝากโรคภัย เพราะเวรอันใด ที่ข้าพเจ้า ได้ประมาท ขอให้แม่ธรณี เป็นสักขีพยาน ยายกลาตากะลี เปิดป่า รับดวงวิญญาณ ของตากล้วยนี้ไว้ อยู่ใน อ้อมอก รับดวงวิญญาณฝากกล้วยไปเลย นะในบ้านเรามีใครป่วยเอ่ยชื่อได้เอ่ยไปครับ ตาเป็นต้อก็หายจากต้อ ปวดแข้งปวดขาปวดหลังเอาไปเด้อตะกล้วยความจนฉันไม่เอาให้ตะกล้วยเอาไปทิ้งด้วย นะ อธิษฐานเลยอ่ะ
จะปวด ปวดหลังปวดเอว
ไปปักได้เลยตะกล้วยไม่มีญาติเนาะเงินในมือก็ไม่มีจะใส่ มีแบงค์20ใบเดียว
ก็ดึงจัง
อ่ะมาปักเลยครับ
เชิญเลยจ้า
นี่ครับพี่น้อง เป็น
ปัจจุปัจจัยก็ใส่มือตะกล้วยไปเด้อ อย่าไปใส่ผมใส่เล็บเด้อ
แต่กล้วยก็เอาปัจจัยเหลือ
ใส่ไปเลยครับแทนไงแทน ใส่ไปหน่อยใส่มือแกไปหน่อย เราบอกแกด้วยไหนตาดีอะ อะไรไม่เป็นเลข
นี่ครับพี่น้อง
บอกแกฝากแกไปด้วย เอาดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาพระจุฬามณีฝากเคาะฝากเขียนไปเด้อ คนในบ้านฉันนามสกุลอะไรไม่เจ็บไม่ป่วยตะกล้วยเอ้ยเอากรรมนี้ไปซะฉันงกกรรมไม่ดีให้ก็ว่าไปพระตะกล้วยเขาถูกกำมือไว้เอา แบงค์พันก็ได้จามาทิน
จะมี
อ๋อยังไม่กินยา
เอาไปก่อนเอาไปก่อนแบงค์น้อยๆเอาไปก่อน
เอา บาท10 บาท แม้แต่เงินใส่ปากก็เอาไปไม่ได้
ไหนละมือจะกล้วย
นั่นแหละตรงนั้นแหละนิ้วกล้วยนั่นนิ้วมือ อ่ะผู้ชายช่วยยกลงมาหน่อย ช่วยยกลง ข้างหลังนู้นน่ะ ไปทางไหนก็ได้ทางนู้นน่ะเอาไปทางซ้ายนู้นก็ได้จับรถไปคนนึงผู้ใหญ่จับรถไว้อย่าให้มันวิ่งดึงลงอย่างเดียว
สองคน
เอาลง ดึงลงมาเลย ดึงลงถอยหลังมาก็ใช้ได้แล้ว
ข้างหลัง
ก็ดึง ศพใครก็ไม่แน่นะศพนี้นะผู้ใหญ่บ้านยกลงเอง
วานนี้ไปหา
พี่น้องครับตอนนี้เราก็กำลัง ยกโลงมาไว้ข้างหน้าครับเราก็จะบรรจุ ตะกล้วยลงโลงครับ
ดูฝาโลง
ดูฝาโลงครับดูฝาโลงครับ
โอ้แปดชื่อเลย
แปลกเยอะเลยเหรอ
413
ฮะ
มาช่วยกันช่วยกัน
นั่น67
เรา
สี่หนึ่ง
ช่วยกันจับชายเสือเนี่ยเอา ช่วยกันจับชายเสือ
นี่ครับพี่น้องครับเรากำลัง เชิญตะกล้วยลงโลงแล้วครับ นี่ครับพี่น้องนี่ไปดีมาดีเด้อตะกล้วยเด้อไม่ต้องมา
พับออกข้างพับเสือออกข้าง
ไปดีอย่างเดียว พับ
พับออกข้างจะได้เปิดข้างหน้าได้
พี่น้องครับเราจำลองเหมือนของจริงทุกอย่างนะครับนี่คือการทดสอบว่าเราขาดเหลืออะไรครับเราจะเตรียมอะไรไว้ให้กับงาน
ปีหน้าก็ยังเบิกอยู่เลย
สีดำครับ
ชื่นฉีดโบท็อกมา
โอเคครับ
เอายัง
ปิดเลยจ้า
เอาเลยครับปิดเลยครับ ไปดีเด้อตะกล้วยเด้อ
เดี๋ยวกำลังถ่ายอยู่ผู้ใหญ่
ชี้ด้วยสิชี้ด้วยชี้ด้วยให้เขาเห็นมันอะไร
ตะกล้วย
เขาไม่รู้ว่าอะไร
ไปเกิดชาติหน้าให้มีที่นอนด้วยนะมีแต่เสื่อสาร
ปีนี้มีแต่เสือ
ใช่ให้สมบูรณ์พูนสุขนะชาติหน้าเนาะ
ชาตินี้
413 67เอานะ
โอเคครับ ปิดเลยครับอ้าวเราก็บรรจุหีบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค
ช่วยกันยก เดี๋ยวกลับที่เก่า
เอา
มาที่ขามาขาไปขาเดิน ขาเดินขาเดิน
จานมาตรงนี้ขาเดิน
เราก็จะ เชิญตะกล้วยขึ้นราชรถเลยนะครับนี่ครับราชรถจากร้านเพชรเจริญครับ ราชรถจากร้านเพชรเจริญครับ
แขกคะเชิญทานอาหารค่ะ
อันนี้ก็รถใหม่นะราชรถใหม่
นี่ครับพี่น้อง
ข้าวออกมานี่
หาคนยกผ้าคนหนึ่ง นั่นแหละครับ นี่ครับแล้วก็ เชิญศพลุงกล้วยตากล้วยนะครับขึ้นราชรถครับพี่น้องอันนี้คือราชรถ ที่ร้านเพชรเจริญเขาให้มาครับเขาบริจาคให้วัดมานะครับมูลค่า 50,000 บาทครับพี่น้อง โอเคนะครับ